จะพาไปดูอีกหนึ่งธุรกิจของโบวี่กันนะคะ ธุรกิจนั้นก็คือขายปลาร้าค่ะ ปลาร้าของเราอะนะคะ ที่ขายดีที่สุดก็จะเป็นปลาร้าปลากระดี และปลาร้าปลารวม หรือปลาขาวสร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะขายดีมาก แต่วิธีการที่ยากที่สุดในการขายปลาร้าคือการตักการตวงปลาร้าค่ะ เพราะเราไม่ใช่มืออาชีพขนาดนั้นเนาะ มันก็จะยากนิดนึงในการทำนะคะ ในการตักการตวง นี่เราก็ชั่งแล้วชั่งอีก เกินได้แต่อย่าขาด เพราะมันจะรู้สึกแบบใจแป้ว รู้สึกใจไม่ดีเลยนะ เพราะว่ามันเหมือนการโกงเขาอะเนาะ ตักแล้วตวงอีก ตักอีกตวงแล้วอยู่นี่แหละ กว่าจะได้แต่ละถุงนะคะ ปี๊บหนึ่งน้ำหนักต่อปี๊บนี่ก็จะอยู่ประมาณ 18 กิโลนะคะ ในปี๊บนี่ก็จะไม่ 18 กิโลเป๊ะๆเนาะ ทั้งเนื้อทั้งน้ำก็จะอยู่ประมาณ 18 กิโลครึ่ง เพราะว่าเขาเผื่อมาให้แล้ว เผื่อขาด เผื่อเกิน เผื่อตักอะไรอย่างเงี้ย แต่บทสรุปก็คือ 18 กิโลค่ะ เราจะตักได้ทั้งหมด 18 ถุงนะคะ ถุงละกิโล นี่นะคะ ที่มาของแต่ละคลิปนี่ก็โหทุลักทุเลพอสมควร ไหนจะแต่งหน้า <laughs> ไหนจะแต่งหน้า ไหนจะเตรียมชุดเนาะ ชุดนี้เรียบร้อยไหม ชุดนี้น่าเกลียดไหม มุมหลังเป็นยังไง เหนื่อยค่ะ บอกได้เลยว่าเหนื่อย นี่นะคะ ตักแล้วตวงอีก ชั่งแล้วชั่งอีก เช็ดแล้วเช็ดอีกอยู่นี่แหละ ไม่ได้ทำอะไรละวันๆหนึ่งเนี่ย กว่าจะผ่านไปแต่ละคลิป อาจจะดูหน้าเหวี่ยงนิดนึงนะคะ อากาศร้อน อากาศร้อนไม่ใช่ว่าเพราะแดดแรงนะคะ อากาศร้อนเพราะค่าไฟแพง นี่ <laughs> อันนี้คือแม่ค้าจำเป็นนะคะ มันก็เลยจะดูไม่ค่อยคล่องแคล่วเท่าไหร่ อันที่ชั่งนี่คือเน้นเกินนะคะ ไม่เน้นขาด แต่ถามว่าเกินเยอะไหม ไม่เยอะค่ะ เราจะไม่ให้มันเกินเยอะนะคะ ข้อดีของการใช้ตาชั่งแบบนี้นะคะ คือมันจะเป๊ะเนาะ เป๊ะประมาณนึงอะ น้ำข้นๆเลย ปลาร้าไม่เค็มนะคะ ปลาร้าไม่เค็มมาก เค็มอยู่ในขั้นแบบฉีกเนื้อได้ ฉีกตัวได้ กินต่อนได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ว่าเค็มโดด เค็มปี๊ด เค็มจนกินไม่ได้เลยนะ ไม่ใช่อย่างนั้น เอาไปทำ ไม่อยากจะพูด เอาไปทำปลาร้าสับ ปลาร้าบอง อะไรอย่างเงี้ย อร่อยมาก เพราะมันหอม มัน อธิบายไม่ถูกอะ ตักมาตั้งนานเพิ่งได้4ถุง เห็นไหม ขนาดเร่งคลิปนะคะเนี่ย นี่นะคะ กว่าจะผ่านไปแต่ละคลิป กว่าจะผ่านไปแต่ละวัน กว่าจะผ่านไปแต่ละถุง นี่มีการตักออกด้วย อันนี้คือหักแบบเกินมาเยอะ เกินเยอะเกิน ตักออกนิดนึง แต่พอชั่งแล้วก็ยังเกินอยู่นะคะ ก็ไม่ใช่ว่าเป๊ะขนาดนั้นเนาะ พอเราตักเสร็จแล้วเราก็จะเอาถุงไปล้างนะคะ เอาถุงไปจุ่มน้ำเนาะ เพื่อไม่ให้มันแบบ อันเนี้ยอะไรอะ เขาเรียก น้ำปลาร้ามันติดถุงเยอะเกินไปอะ แต่เราก็ไม่ได้ว่าจุ่มทั้งถุงนะ เราก็เหลือจุกยางไว้นะคะ เราก็จะล้างแค่ภายนอก แบบคร่าวๆเฉยๆ ดูดิคะ ดูสีน้ำ ตักแล้วตักอีก ตักเข้าตักออกอยู่นั่นแหละ แล้วก็ขอเป็นการจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจและการกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูอีกว่าทำอะไรอีกในแต่ละวันนะคะ ว่าทำอาชีพอะไรอีกเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ